วันนี้บริษัทคำวารุยจัดทำบุญประจำปี 2566 ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าเพื่อนทุกฝ่ายเขาทำอะไรกันนะคะ เดินเข้างานมาปุ๊บเจอคนสวยปั๊บ มาค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะพานสวยมากเลยค่ะ นี่เพื่อนๆเขาเตรียมอาหารถวายพระนะคะ ดูค่ะ ฝ่ายบัญชีกับฝ่ายสำนักงานเขาทำจัดเตรียมได้เรียบร้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปฟังพระสวดกันบ้างนะคะ
จะวินโย จตุสิกขิตาสุภาสิตาจยาวาจาเหตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทานัสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยากทานันจะสังฆ
เท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ
พอมาถึงจุดนี้นะคะ พระท่านก็พรมน้ำมนต์ให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว พวกเรากราบลาท่านแล้วค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวพี่ศูนย์บริการนะคะเขาจะไปส่งพระท่านที่วัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปพวกเราก็จะทานข้าวร่วมกันค่ะ วันนี้เราอิ่มบุญอิ่มท้องกันทั่วหน้านะคะ มาดูคุณป้าคนนี้
อุ้ยอันนี้โทรศัพท์ใครก่อน เธอจะเอาโทรศัพท์ใคร
สีฟ้าสีสวย